ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องคืนฝนตก เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ของคุณต๊ะที่ได้ไปทำงานเย็บผ้า จนมีอยู่วันหนึ่งที่ต้องเข้าเวรกลางคืน จึงเกิดเรื่องหลอนๆตามมา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน และเรื่องแถมกับตำราพระกาฬ ความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกในสังคมไทยนั้น มักจะเชื่อมโยงกับลางร้ายและความตาย เนื่องจากลักษณะของนกแสกเป็นนกกลางคืน มีเสียงร้องที่ฟังดูน่ากลัว และมีรูปร่างหน้าตาที่ดูแปลก จึงทำให้เกิดความเชื่อหลายประการ เกี่ยวกับนกชนิดนี้ คนไทยเชื่อว่าเมื่อใดนกแสกบินผ่านบ้าน หรือส่งเสียงร้องใกล้บ้านใคร นั่นเป็นลางร้าย บ่งบอกว่าคนในบ้านนั้นอาจจะป่วยหนักหรือเสียชีวิตในเร็วๆนี้ ถ้าหากนกแสกบินเข้าบ้าน หรือตายในบริเวณบ้านหลังไหน จะยิ่งเชื่อว่ามีคนเสียชีวิตแน่นอน นอกจากนี้บางหมู่บ้านในพื้นที่ชนบท ถ้าที่ใดมีนกแสกร้อง หรือบินเข้ามาในบริเวณหมู่บ้าน มักจะมีการทำพิธีเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นลางร้าย เพราะเชื่อว่าการทำพิธีดังกล่าวจะช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคนในชุมชน และในบางท้องที่ นกแสกมักถูกเรียกว่านกผีหรือนกปีศาจ เนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวทำให้หลายคนหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับบริเวณที่มีนกแสกอาศัยอยู่ นอกจากเรื่องความตาย และยังมีบางความเชื่อว่า นกแสกอาจเป็นสัญญาณบอกเหตุเพศภัย หรือภัยพิบัติอื่นๆ เช่น อุบัติเหตุ การเสียทรัพย์ หรือลางบอกเหตุบางอย่าง นกแสกไม่ได้ถูกมองในแง่ลบเพียงในประเทศไทยเท่านั้น ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา นกแสกมักถูกเชื่อมโยงกับความตายและความโชคร้ายเช่นกัน เช่น ในยุโรปสมัยโบราณ เชื่อว่าถ้ามีนกแสกบินผ่านบ้าน หรือปราสาทจะเป็นสัญญาณว่าผู้อยู่อาศัยอาจจะเสียชีวิต ในบางประเทศ นกแสกยังถูกมองว่าเป็นนกผี หรือนกที่นำโชคร้ายมาให้ อย่างไรก็ตาม ในบางวัฒนธรรม นกแสกอาจถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาหรือความรู้ โดยเฉพาะในตำนานกรีกที่นกฮูกซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกับนกแสกถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพีอาธีนา เทพีแห่งปัญญาและการรบ แม้ว่าปัจจุบันจะมีความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้นเกี่ยวกับนกแสก แต่ความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกยังคงมีอิทธิพลในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในชุมชนชนบท